บทที่ 76 ภิกขุ แต่เวลานี้ปัญหาใหญ่ของเธอคือ เธอจะทำอย่างไรให้ผู้คนส่วนใหญ่สามารถรับรู้และรู้สึกถึงการเป็นจิตพุทธะนี้ให้ได้มากที่สุดมากกว่า เพราะไม่ว่าจะเป็นยาจก ขอทาน กรรมกร ไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐี ราชามหากษัตริย์ ทุกคนล้วนตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์จำเพาะของโลกใบนี้ทั้งสิ้น ทุกคนต่างไม่รู้ว่าตนเองคือใคร มาจากไหน มาทำอะไร และจะกลับไปที่ไหนเหมือนกันทุกคน ดังนั้น ในฐานะที่พวกเธอคือผู้ที่รู้แล้ว ในฐานะที่พวกเธอคือผู้ที่ตื่นจากความหลับไหลนั้นแล้ว ในฐานะที่พวกเธอได้ปลดเปลื้องพันธนาการ จนทำให้จิตของเธอเป็นอิสระ และรู้สึกถึงความเบิกบานได้แล้ว บัดนี้เธอคือผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้แจ้ง เธอคือผู้ที่ได้ชื่อว่าบรรลุสัจธรรมสูงสุด เพราะเธอคือพระเจ้า เธอคือพุทธะ ไม่มีสิ่งใดจะสูงส่งไปกว่านี้อีกแล้ว นับจากนี้ไป หากเธอเลือกที่จะเป็นเพียงผู้รู้แจ้ง แต่เธอไม่บอกวิธีการเป็นนี้กับผู้คนเลย เธอก็จะเป็นเพียงปัจเจกพุทธะ เพราะเธอไม่สามารถสร้างผู้รู้แจ้งคนใหม่ได้ หากเธอปรารถนาที่จะเป็นมากกว่าผู้รู้แจ้ง เธอจะต้องส่งมอบสิ่งที่เธอได้รับมานี้กับผู้อื่น ดังนั้นฉันจึงมีทางเลือกใหม่มาเสนอ เธอจะเลือกเป็นปัจเจกพุทธะ หรือจะเลือกเป็นพุทธเจ้า หากเธอเลือกที่จะเป็นพุทธเจ้า เรามาร่วมมือกันถ่ายทอดเรื่องนี้ให้แก่ชาวโลก อย่างที่เธอได้รับจากฉันในวันนี้ ข้าพระเจ้าเลือกที่จะเป็นพุทธเจ้าขอรับ อาชิตะที่นั่งอยู่ใกล้ที่สุดพูดเป็นคนแรก หลังจากนั้นคนอื่นๆจึงพูดตาม ข้าพระเจ้าเลือกจะเป็นพุทธเจ้าขอรับ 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 เสียงของคนที่อยู่ในวงสนทนาพูดขึ้นพร้อมกัน ดีแล้ว ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ในเมื่อเธอลั่นวาจาเช่นนั้น นับจากนี้เป็นต้นไป ฉันจะเรียกเธอทุกคนว่า ภิกขุ ซึ่งหมายถึงผู้ที่อาสามาเปิดเผยความรู้นี้ของพระเจ้า หมายถึงผู้ที่อุทิศตนทั้งชีวิตเพื่อการทำงานนี้ หมายถึงผู้ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว สละความสุขทางกาย ออกเดินทางจาริกไปยังที่ต่างๆ เพื่อเผยแผ่การเป็นพุทธะ จากนี้ไปไม่มีเรื่องใดจะสำคัญไปกว่านี้อีกแล้ว เรื่องปากเรื่องท้อง เรื่องลาภยศสรรเสริญ จะเป็นเรื่องรองสำหรับภิกขุ ต่อไปนี้พวกเธอจงเป็นภิกขุ ผู้มีร่างกายเป็นมนุษย์ แต่มีหัวใจเป็นพุทธะ ภิกขุผู้ที่หยุดการแสวงหาความรู้จากภายนอก ภิกขุผู้ประจักษ์แจ้งถึงพุทธะที่อยู่ภายใน และมีความปรารถนาที่จะให้ทุกคนสามารถเป็นพุทธะได้เฉกเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าพูด ท่านโพเชครับ นี่คือพิธีการบวชเป็นพระสงฆ์ของพระพุทธเจ้าในสมัยนั้นหรือครับ ผมถามแทรก ถูกต้องแล้ว ในช่วงแรกของการบวชจะมีเท่านี้ คือเป็นแค่การปวารณาตัวที่จะมาเป็นภิกขุ ในคืนวันนั้นมีผู้ที่ได้ยินการสนทนาของพระพุทธเจ้ากว่า 200 คน แต่มีผู้เข้าใจเนื้อความสำคัญ และประจักษ์แจ้งได้ 98 คน ส่วนใหญ่เป็นหัวหน้าดาบส ซึ่งมีบริวารติดตามรับใช้นับร้อยคน หลังจากนั้นหัวหน้าดาบสทุกคนก็ได้ไปถ่ายทอดคำสอนนี้แก่บริวารที่รับผิดชอบอยู่ บางคนที่ยังมีความสงสัยในหลักการก็รวมกลุ่มปรึกษาแลกเปลี่ยนกัน บางกลุ่มก็มาขอพบพระพุทธเจ้าเพื่อสอบถามข้อข้องใจตลอด1 สัปดาห์เต็ม ช่วงเวลานั้นเหล่าคณะดาบสกว่า 16,000 คน และคณะฆราวาสอีก 2,000 คน มีผู้ที่ตัดสินใจเลือกเป็นพุทธะ และตัดสินใจบวชเป็นภิกขุกับพระพุทธเจ้าทั้งหมด 18,000 คน ในช่วงเวลาดังกล่าว พระยาอโศกได้สั่งการให้เตรียมผ้าย้อมขมิ้นชันสีเหลืองไว้จำนวนมาก เพื่อใช้ประกอบพิธีบวชหมู่ โดยมีเจ้าผู้ครองนครไผ่สาลี และพระยาอโศกเป็นประธานพิธี จึงถือว่าเป็นพิธีบวชหมู่ที่มีภิกขุจำนวนมากที่สุด เป็นครั้งแรกของพระพุทธศาสนา ท่านโพเชอธิบาย ท่านครับ การบวชครั้งนั้นทุกคนก็จะยังไม่ได้โกนหัวอย่างที่ท่านบอกในตอนแรกใช่ไหมครับ เพราะดูจากภาพที่ผมเห็น ทุกคนยังมีผมเหมือนเดิม ผมถาม ใช่แล้ว เพราะวัตถุประสงค์ในการบวชในช่วงต้นๆของพระพุทธเจ้า คือการออกเดินทางเพื่อไปเผยแผ่วิธีการเข้าถึงสัจธรรมจากการเป็นพุทธะภายใน โดยมีสัญลักษณ์ของนักบวชในพุทธศาสนาคือ จากแต่เดิมห่มผ้าฝ้ายสีธรรมชาติ เปลี่ยนมาย้อมด้วยขมิ้นสีเหลืองสด และถือบาตรโลหะอีกหนึ่งใบ ซึ่งในสมัยนั้น คนที่เป็นดาบสส่วนใหญ่จะมีบาตรไว้สำหรับบิณฑบาตและใช้สอยกันทุกคนอยู่แล้ว ส่วนเรื่องการโกนหัวนั้น อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่า มันเกิดขึ้น หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว แต่เรื่องนี้ก็มีที่มาจากจุดเล็กๆ ที่สามารถขยาย กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาถึงวันนี้ เนื่องมาจากการตัดสินใจของคนกลุ่มหนึ่ง ในช่วงที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน เรื่องราวเป็นอย่างไรครับ ผมถามทันที ในคืนก่อนที่จะมีการถวายพระเพลิง พระศพของพระพุทธเจ้า เหล่าภิกขุที่ติดตามพระพุทธเจ้าในเวลานั้น รวมกับภิกขุที่รู้ข่าวการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ที่สามารถเดินทางมาร่วมพิธีถวายพระเพลิงได้ รวมแล้วเกือบ500คน พวกเขาต่างต้องการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อพระพุทธเจ้า หนึ่งในนั้นก็คือ พระมหากัสสปะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประกอบพิธีกรรม สมัยที่เป็นพราหมณ์ ได้เสนอให้ภิกขุทุกคนในที่นั้น พร้อมใจกันแสดงการไว้อาลัยต่อหน้าพระศพของพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยการโกนผมและโกนคิ้ว โดยพวกเขาตกลงกันว่าจะถือการโกนหัวอย่างนี้ไปตลอดชีวิต คืนวันนั้นเอง พวกเขาจึงช่วยกันโกนผมและโกนคิ้วให้กันและกัน เช้าวันรุ่งขึ้น ประชาชนที่มาเข้าร่วมพิธี จึงได้เห็นภาพของบุรุษชุดเหลือง โกนหัว นั่งเรียงรายต่อหน้าพิธีศพ อย่างพร้อมเพรียง จนทำให้พวกเขารู้สึกซาบซึ้ง และเห็นถึงความกตัญญูที่มีต่อพระพุทธเจ้า อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เหล่าภิกขุทุกคนที่รู้ข่าวในภายหลัง ถึงแม้จะไม่ได้มาร่วมในพิธีศพ ต่างก็ปฏิบัติตามด้วยความสมัครใจ และถือการโกนผมเช่นนี้ สืบมาจนถึงปัจจุบัน ท่านโพเชอธิบาย อ้อ เข้าใจแล้ว ที่มาเป็นอย่างนี้เอง แล้วเหตุการณ์นับจากนี้เป็นอย่างไรต่อครับ ผมถาม หลังจากพิธีบวช คณะของอชิตะเสร็จแล้ว พระพุทธเจ้าก็ออกเดินทางต่อไปยังวิหารเวรุวันใกล้กรุงราชคฤห์ซึ่งเป็นเส้นทางผ่านขากลับกรุงสาวัตถีพอดี สถานที่แห่งนี้เป็นที่พำนักแรกที่พระเจ้าพิมพิสารสร้างให้แก่พระพุทธเจ้า ก่อนที่พระองค์จะย้ายไปอยู่ที่วิหารเชตวัน นครสาวัตถีอย่างถาวร เนื่องจากกรุงราชคฤห์เวลานั้นเกิดเหตุการณ์แย่งชิงราชสมบัติ และมีการเปลี่ยนแปลงเจ้าเมือง ท่านโพเชอธิบาย วิหารเวรุวันและกรุงราชคฤห์อยู่ที่ไหนครับ ผมถาม ที่ตั้งของกรุงราชคฤห์อยู่ที่ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ปัจจุบันยังสามารถเห็นร่องรอยความเป็นเมืองหลงเหลืออยู่บ้าง ทั้งซากกำแพงเมืองและคูน้ำรอบเมือง ส่วนวิหารเวฬุวันนั้นตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก ห่างจากกรุงราชคฤห์ไปราว1 กิโลเมตร ปัจจุบันเธอจะรู้จักกันในชื่อว่าวัดพระแท่นศิลาอาสน์ ท่านโพเชอธิบาย วัดพระแท่นศิลาอาสน์ที่นี่คือวัดเวฬุวันที่เป็นวัดแห่งแรกของพุทธศาสนาใช่ไหมครับ ผมพูด ใช่แล้ว พระองค์เดินทางไปทำไม และมีอะไรเป็นข้อสังเกตว่าที่นี่คือวัดเวฬุวันหรือครับ ผมถาม เนื่องจากภารกิจครั้งนี้ของพระองค์ คือการเดินทางจาริกไปเพื่อกำหนดจุดสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของพระองค์ ซึ่งวัดเวฬุวันถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญ พระยาอโศกจึงเห็นว่าสมควรจะไปฝังพระเกศาธาตุไว้เป็นหลักฐาน เพื่อให้ภิกขุรุ่นหลังได้รู้และสืบทอดต่อๆกัน ซึ่งวัดเวฬุวันสมัยนั้นไม่ได้มีสภาพอย่างเช่นปัจจุบัน ที่นั่นเป็นป่าไผ่พันธุ์ท้องถิ่นชนิดหนึ่งที่มีความร่มรื่น มีลำใหญ่และต้นตั้งตรงสวยงาม ลักษณะของกอดูสะอาดไม่รกรุงรัง ตัวลำจะมีฝ้าขาวๆเคลือบอยู่ พื้นที่แห่งนี้พระเจ้าพิมพิสารมักใช้เป็นที่พักผ่อนอยู่เป็นประจำ ก่อนที่จะสร้างศาลาไม้ขนาดใหญ่ไว้สำหรับเป็นที่ประชุม และบ้านหลังเล็กๆสำหรับพักอาศัยจำนวนหลายสิบหลัง ถวายแด่พระพุทธเจ้า สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดเวลานั้นทำจากไม้และไม้ไผ่ ซึ่งไม่คงทนถาวร สิ่งที่เป็นถาวรวัตถุมีเพียงไม่กี่ชิ้น ได้แก่แท่นหิน รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดประมาณ 1 เมตรคูณ 2 เมตร ซึ่งพระพุทธเจ้ามักจะใช้แท่นหินนี้เป็นที่ประทับ นั่งพูดคุยกับผู้คนที่มาเข้าพบมากกว่าในศาลา เพราะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ กับกระถางทรงสี่เหลี่ยมที่โกลนจากหินแบบง่ายๆสำหรับบ้วนน้ำหมาก กระถางบ้วนน้ำหมากอย่างนั้นหรือครับ แสดงว่าพระพุทธเจ้ากินหมากด้วยหรือครับ ผมถามแทรก ในสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เด็กหนุ่ม หญิงสาว คนเฒ่าคนแก่ จะมีฐานะยากจนหรือร่ำรวย ก็ล้วนกินหมากกันทุกคน เหตุผลที่เขากินหมากนั้น เป็นทั้งเรื่องค่านิยมทางวัฒนธรรม และเป็นเรื่องการช่วยแก้ปัญหาโรคในช่องปาก เช่น โรคเหงือก โรคฟันผุ โรครำมะนาด โรคกินปาก อีกทั้งยังแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ขับลมในลำไส้ ทำให้ธาตุในร่างกายสมดุลดี ดังนั้นสถานที่ไหนที่เป็นที่ชุมนุมของผู้คน และต้องการให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เขาจะต้องจัดเตรียมพื้นที่สำหรับบ้วนน้ำหมาก และคายหมากที่เคี้ยวแล้วให้เป็นที่เป็นทางเสมอ และยังมีแท่นหินอีกแท่นหนึ่ง ตั้งอยู่บนยอดเนินเขา ใกล้ๆที่นี่ พระพุทธเจ้ามักจะขึ้นไปพักผ่อนยามค่ำคืน โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อน เพราะสามารถรับลมได้ดีกว่าด้านล่าง ในการไปแวะเยี่ยมวัดเวฬุวันในครั้งนี้ของพระพุทธเจ้ากับพระยาอโศก พระองค์ตั้งใจจะมาทำสัญลักษณ์ เพื่อให้รู้ว่าครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นวัดเวฬุวันเท่านั้น เมื่อพระองค์เดินทางไปถึง ก็พบกับภาพอันน่าสลดใจ วิหารเวฬุวันถูกทิ้งร้าง ไร้การดูแล ต้นไม้ถูกปล่อยให้รก ปกคลุมจนหนาแน่น แต่นับว่าโชคดีที่เป็นป่าไผ่ทำให้วัชพืชขึ้นไม่ได้ แต่ลานต่างๆที่เคยคลาคล่ำไปด้วยผู้คน ตอนนี้มีแต่ใบไม้ ใบไผ่ทับถมกัน ศาลาไม้ก็ผุพัง หลังคาที่มุงด้วยหญ้าคาก็ทรุดโทรม เหลือแต่โครงและเสาไม้ที่ยังพอใช้การได้ สิ่งที่ยังอยู่ในสภาพเดิมมากที่สุดคือแท่นหิน และกระถางบ้วนน้ำหมากหินทรงสี่เหลี่ยม ทันทีที่ไปถึง พระยาอโศกก็สั่งการให้เก็บกวาดลานแท่นหิน ให้สะอาด และเตรียมขุดหลุมเพื่อบรรจุพระเกศาธาตุ โดยใช้หินศิลาแลงที่พอจะหาได้จากละแวกนั้นมาเป็นวัสดุ พระองค์ได้สั่งให้หาหินทรายมาโกลนให้เป็นแท่งทรงกระบอก และนำมาเรียงต่อๆกันให้สูงราว3 เมตร เพื่อเป็นเครื่องหมายให้กับผู้ที่จะมาสืบทอดต่อ ได้รู้ว่าที่นี่มีความสำคัญอย่างไร หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าจึงขอให้ภิกขุ อาสาประจำอยู่ที่นี่3 คน หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าจึงขอให้ภิกขุ อาสาประจำอยู่ที่นี่3 คน เพื่อดูแลวัดแห่งนี้ให้เป็นศูนย์การเผยแพร่หลักธรรมของพระพุทธเจ้า จากนั้นพระพุทธเจ้าก็เดินทางกลับไปยังกรุงสาวัตถี โดยแยกทางกับพระยาอโศกที่เมืองราชคฤห์นี้เอง ท่านโพเชครับ เกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น ทำไมพระพุทธเจ้าถึงทิ้งวิหารเวรุวันให้ร้างไปครับ ผมถาม